สวัสดีจ้า วันนี้มีเมนูกะเพราเนื้อหน่อไม้ดองนะจ๊ะมานำเสนอค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะผัดเครื่องแกงนะคะ ซึ่งเราจะใช้น้ำมันหมูเจียว เอามาผัดเพราะว่ามันจะหอมนะคะ ค่อยๆผัดค่ะ ผัดไฟอ่อนๆนะคะ ผัดให้เครื่องแกงหอมเหลือง กลิ่นก็จะหอมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เนื้อค่ะ ซึ่งเนื้อเราก็จะคลุกกับหน่อไม้ดองไว้เลย เอามาผัดนะคะ ผัดกับเครื่องแกงที่เราเจียวไว้เมื่อกี้ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เนื้อสุกนะคะ แล้วก็เติมซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มความเข้มข้นนิดหน่อยนะคะ
I can tell you want me.
แล้วก็ใส่พริกไทยดำลงไปค่ะ
I can show you how.
เติมด้วยผงชูรสนิดนึงนะคะ
Tell you want me.
ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็ซอสหอยค่ะ
I can show you how.
ผัดต่อไปอีกนิดค่ะ
I can tell you want me.
ผัดให้หอมเลยนะคะ
I can show you how. I can tell you want me.
หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำตาลค่ะ สัก2ช้อนก็พอ ใส่นิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเครื่องดื่มของคุณพ่อบ้านนะคะ แล้วก็ผัดนิดหน่อยค่ะ ผัดให้เนื้อเราสุก หน่อไม้น่าจะสุกแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็เติมกะเพราลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึงนะคะ ตักใส่ถ้วยได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราเนื้อหน่อไม้ดองค่ะ กับข้าวของวันนี้ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ